สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำ Civic fd คันนี้กัน คนในวงการรถยนต์เรียก Civic รุ่นนี้ว่านางฟ้า รถยนต์รุ่นนี้ติดอันดับรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในวงการมือสองมาหลายสมัย คงเป็นเพราะว่าการออกแบบรถยนต์ที่โฉบเฉี่ยว และสมรรถนะรถยนต์ที่ดีเยี่ยม จึงเป็นที่ต้องการของตลาดรถยนต์ เลยทำให้มีการ Minor Change รถรุ่นนี้อีกหนึ่งครั้ง เราจะพาไปชมกันครับ ว่าโฉม Minor Change แล้วดูกันตรงไหน หนึ่ง ไฟหน้ารมดำเพิ่มความเป็นสปอร์ต สอง ไฟตัดหมอกทรงกลม แต่ก็ยังไม่ชัวร์ครับ เพราะเปลี่ยนกันได้ คันนี้ล้อลายเดิมแต่เปลี่ยนยางใหม่ สองพันสิบเก้า ด้านข้างต้องดูที่กระจกมองข้างต้องมีไฟเลี้ยวครับ โกหกกันไม่ได้ก็ตรงนี้แหละครับ รถ Minor Change เริ่มผลิตตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า และตัวเพจรถเป็นสีเขียว ไฟด้านท้ายทรงแปดเหลี่ยม แวะดูที่เก็บของด้านท้ายคันนี้หน่อยครับ ขนของได้เยอะจริงๆ คงถูกใจบรรดาแม่บ้านไม่น้อยครับ มาชมภายในกันครับ ภายในรถยนต์รุ่นนี้เป็นสีเบจ ข้อเสียก่อนเลยครับ สกปรกง่าย แต่ข้อดีของสีเบจ ภายในจะดูหรูหรา แล้วทำให้รู้สึกว่าห้องโดยสารนั้นกว้างกว่า นั่งสบายไม่อึดอัด หัวใจของรถยนต์คันนี้คือเครื่องยนต์ พันแปดร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้ เช่นเคยครับ เราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายระบบของเหลวให้ใหม่ทั้งหมด คันนี้เป็นตัวท็อปในรุ่น พันแปดร้อย ป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนสามหมื่น กาลเวลาผ่านไป ราคาตอนนี้น่าใช้มากครับ เราขายในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รวมทุกอย่างในวันออกรถ ถ้าชอบหรือสนใจเรามาคุยราคากันนะครับ
Okay. Yeah.